สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนย้ายอะไหล่จากรถคันนี้นะครับผมมาใส่คันนี้ นะ นี่นะครับ ง่ายๆครับทำตามผมนะครับ ผมจะไปแบบช้าๆนะครับผม อ่าอันดับแรกให้มารถที่คันนี้คันนี้เราจะเอาอะไรนะก็คือผมใช้คันนี้ เพื่ออะไรที่ผมจะเอาก็คือท่อนั่นมีท่อนะครับผมนี่ นะครับทำตามเลยนะครับ มาเนี่ยมาที่หน้าต่างนี้ครับคลิกขวา ก็กดตรงนี้ลิงก์ก็กดเอาลิงก์ออกมาอ่า คลิกขวา delete อ่าลบก็จะได้ท่อเห็นไหมครับ นะครับผมเมื่อได้ท่อมาแล้วนี่เรามาที่สี ก็ไล่ดูครับ ไล่ดูว่า อันไหนคือสีของมันนะผม นี่ นี่ครับ เมื่อทำการได้เสร็จแล้ว อันคือวิธีผมนะ ผมจะใช้วิธีของผมนะผมก็จะทำการตั้งชื่อไฟล์อะไรมั่วๆก็ได้นี่ตั้งชื่อไฟล์มั่วๆไป อ่า ปั๊บปั๊บปั๊บนี่นะผม ก็กดโอเคแล้วก็จะ save as นะครับ save as เป็นแค่ สาม ดี เนี่ยผมจะตั้งชื่อไฟล์ไปหน้าเดสก์ท็อปว่า ท่อ ท่อท่ออ่าท่อ นี่ท่อท่อก็กด save นะครับหน้าเดสก์ท็อปก็จะได้แล้วนะครับนี่ ท่อนะครับ จากนั้นเรามาที่รถคันนี้ครับ นะครับผมมาที่รถคันนี้กด Mega File ครับผม อ่าสำหรับคนที่แบบ ยังไม่นี่ก็ ที่ Mega File นะ นี่นะมาที่ไฟล์ Mega File แล้วก็มาที่ที่เราเซฟไฟล์อะไรไว้นะก็คือไฟล์แค่ สาม ดี ครับ ผมจะเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปผมก็จะกดที่เดสก์ท็อปแล้วก็เลื่อนลงมานี่ครับท่อ ก็กด ปั๊บกดออกก็กด Mega ออกมานี่ ให้ว่าสังเกตสีท่อเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมผมก็จะทำการ พอดใหม่ ก็จะไม่กล้ามาอีกรอบนึง นะ นะ อันนี้คือสีท่อที่มันติดมาแล้วนะครับ อ่า นี่ มันก็จะสีท่อของมันเห็นไหม นี่นะผม อาจจะก็ทำการใส่สีก่อนอ่า ใส่สีตามใจชอบครับ นี่ใส่สีตามใจชอบปั๊บ นี่เป็นสีนี้ปุ๊บผมก็อันนี้เป็นสีดำผมก็ใส่สีดำครับ นี่ได้ละตายไหม ก็จะเป็น คอท่อเครื่องคอท่อก็มีจะมาแล้วนี่อันนี้เป็นสีของตัวรถก็กดโอเค นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นสีธรรมดาก็ปล่อยเข้าไปครับ อันนี้ก็คือที่จะยึดก็ปล่อยเข้าไปนะครับผม อืมก็จะได้นี้แล้วก็มาทำการจัดทรงนะ จัดทรงให้เท่ากัน จัดทรงก่อนนะ เนี่ยมันที่ไปต่อก็จะเอ้ยกดผิด ลืมลืมลืมไปครับ นี่มาที่ตรงนี้นี่เรากด ทำการหมุน มาที่ตรงนี้ หมุนไฟอะไร ผมก็จะหมุน ตามสไตล์ผม นี่ มายัดใส่ปั๊บอ่าเสร็จแล้วครับ เอาลงมาที่ นี่ นี่สังเกตว่าได้แล้วเห็นไหมได้นะครับ ทำการดูว่าโอเคผ่านนะครับ อ่าเมื่อเสร็จแล้วปุ๊บ เราอย่าพึ่ง เซฟ ให้มาที่ ที เอ็กซ์ ดี ก็คือผมใช้ ที เอ็กซ์ ดี ทู นะเปิด ที เอ็กซ์ ดี ของรถ รถคันนี้ขึ้นมานะครับ รถคันนี้เราใส่อะไรนะครับ นี่นี่คือ ที เอ็กซ์ ดี ของผม นี่ผมก็จะมาที่ ที เอ็กซ์ ดี ของรถคันที่ถอดอะไรก็คือหน้าต่างนี้ ผมจะทำการ export ท่อนะ แล้ว export แล้วก็เป็น พี เอ็น จี อ่า แล้วผมแล้วผมก็จะเซฟหน้า desktop ว่าเป็นไฟล์ท่อนะครับ อืม ก็จะได้แล้วไฟล์ไฟล์ พี เอ็น จี นะ นี่นะผม เสร็จแล้วผมก็จะมาที่ ที เอ็กซ์ ดี ตัวนี้ นะครับซึ่ง ที เอ็กซ์ ดี เนี่ยใช้ตัวนี้ก็ได้แต่ผมถนัดใช้ตัวนี้มากกว่านะครับ อ่าใช้ได้เหมือนกันครับทำวิธีเดียวกัน ผมก็วิธีผมก็จะใช้เป็นเป็นการลงทับนะครับการลงทับของผมก็คือมาที่สีนี้นี่นะสมมุตินี่คือสีท่อที่ยังสีท่อแบบอื่นนะสมมุตินะ อ่าก็กด edit กด replace แล้วก็ ที่เราเซฟไปเมื่อกี้นี่สีนี้กด open แล้วกด replace อ่ามันก็สมมติอ่าสมมติเราลงปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี้แหละเห็นไหม อ่านะครับผม ครับผม แล้วก็เสร็จแล้วก็กด save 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 ผมจะเซฟไปตามรอบเพื่อความมั่นใจ save ให้ผมจะทำการ export อีกรอบหนึ่งนะครับผม อืม export เป็น จี ที เอ แล้วก็มา ต้องหาไฟล์รถคันที่เราใส่อะไรครับผมนี่คือไฟล์นี้นะ นี่คือไฟล์ของผมนะผมก็กด buy ปุ๊บเสร็จแล้วใช่ไหมผมก็จะทำการ ลากอะไรก็ท่อตรงนี้นะมาใส่ตรงช่องโครง นะ อืมเห็นไหมก็จะอยู่ด้วยกันละ ก็เลือกกดไฟล์ก็ export ก็หาครับนี่เสร็จแล้ว กด save นะครับ save เลยนะครับก็กดกดหน้าต่างเปล่า รอสักครู่ครับ อ่าแล้วกดตรงนี้ นี่ครับเรียบร้อยเห็นไหม อ่านะครับ นี่ครับ อ่าแล้วก็การเปลี่ยนล้อใช่ไหมล้อใช่ไหม จะเปลี่ยนล้อใช่ไหมอ่าได้ได้ได้จะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนไงครับพี่อ่าผมก็จะโอเพนรถคันนี้ออกมา ปั๊บ ก็ทำการ ดีไฟล์ตรงนี้นี่ ก็จะไล่ไล่เลยครับ นี่คือล้อผมก็จะกด มันก็ออกมา นี่เห็นไหมมันจะได้ล้อของมัน นี่ครับได้ล้อแรกนะ ก็ทำการมันที่สีเหมือนเดิมก็ไล่ดูครับ ไล่ดูว่าไหนคือสีของมัน สักครู่นะ ทำการไล่สี สองนี่ ทำการตั้งชื่อไฟล์เหมือนเดิมครับ ตั้งชื่อไฟล์เป็นอะไรก็ได้ อ่า ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ครับผมก็ทำการเซฟ เซฟเหมือนเดิมแล้วก็เป็นล้อเขียนเป็นล้อ อ่าล้อก็เซฟเรียบร้อยแล้วก็มาที่คันนี้ นะครับผมผมก็ทำการลบล้อหลังออกโดยที่มาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนี่ ครับ ก็กด delete ออกไปอ่าไม่มีล้อหลังเลยนะ อ่าแล้วผมก็กดลบออกไปเพราะว่ามันเป็นล้อย่อนะ กดเมกา ก็หาล้อเมื่อกี้ นะ ปั๊บได้แล้วครับล้อเห็นไหม นี่คือล้อที่เราเซฟมาเมื่อกี้ อาจจะสังเกตได้ครับว่าล้อคันนี้มันไม่มีโลโก้เลยนะ ไม่มีโลโก้ทำไงอ่าผมสอนก็คือการ จัดก่อนเอามาจัดก่อนเนาะ ผมขอไล่ด้วย เอามา ไล่ก่อนไล่ก่อนไล่ก่อน ไล่ก่อนนี่ครับก็คือจัดเรียบร้อยก่อนจัดปั๊บ อ่าสมมตินี่จัดเสร็จแล้ว นะ เสร็จแล้ว ใส่สีคือใส่สีเหมือนเดิม ใส่สีก่อน เตอทองคือใส่สีดำไม่ชอบครับอันนี้เมื่อร้อนหน้าผมเป็นสีเงินผมก็จะใส่สีเงิน อ่าสีเงินผมก็ใช้สีนี้นะเพราะว่าเป็นสไตล์ผมนี่เห็นไหมสเตอร์สเตอร์ทองผมไม่ชอบเปลี่ยนเป็นสเตอร์เงินนะสีเงินเลยก็ได้ แล้วผมไม่เจอสเตอร์ทองชอบสเตอร์เขียวอ่ะสเตอร์เขียวว่าใส่เขียวไปก็ตรงนี้เหมือนเดิม นะก็จะเป็นสเตอร์เขียวนะครับอ่า แล้วเมื่อนี่คือจุดเด่นของจุดไฮไลท์ไม่ใช่จุดเด่นไฮไลท์ก็คือ นี่ครับโลโก้ผมจะใช้เป็นไฟล์ ที่ไม่ไฟล์ผมจะใช้เป็นสี ที่มัน มากับตัวรถคันนี้นะผมจะใช้เป็นสี คือการลงทับมันแหละเหมือนลงท่อเมื่อกี้ ผมจะใช้ลงทับเป็นตัวนี้แล้วกันนี่กับตัวคาร์บอนนะ ก็จะกดปั๊บนะสังเกตว่ามันจะเป็นสีดำใช่ไหมครับ อ่าไม่ต้องไม่ต้องอะไรครับกดโอเคแล้วก็ ลากเข้าไปใส่ไฟล้อหลังนะครับ นี่แล้วก็ export แล้วก็ save เมื่อได้ export เสร็จแล้วเรามาที่ พี เอช ดี รถคันนี้เหมือนเดิมครับ คือหาไฟล์ล้อนะว่าไฟล์ล้อคันนี้ เนี่ยมันเป็นมันเป็นชื่อไฟล์อะไรนะ ที่ห้าหกสองครับ แล้วก็ทำการมาที่ พี เอช ดี ของรถคันนี้ ครับห้าหกสอง นี่เจอแล้วกดทำ export พี เอ็น จี แล้วก็ที่ desktop นี่ครับได้แล้ว เห็นไหม ก็มาที่ จี ดี ของรถคันนี้ต่อที่ผมใช้ จี สองตัวนี้คือจะได้ไม่งงนะครับผมอ่า ถ้าเราจำว่าเมื่อกี้เราลงของอะไรนะครับเป็นตัวคาร์บอนใช่ไหมนี่ก็ edit replace แล้วก็ นี่ครับกด open ปั๊บนี่ ก็ save ปั๊บแล้วก็ export export เป็น พี จี เอ อีกรอบเพื่อความแน่ใจว่ารถคันนี้ ติดหรือไม่หรือถ้าคนอื่นนะถ้า ท่านผู้ชมยังไม่แน่ใจก็ ครับ export อีกรอบนึง เสร็จครับ อืม นะเอสตองมาได้ครับน่า ครับผมก็มีแค่นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย นะครับถ้าใครอยากให้ผมสอนทำแล้วก็ เม้นมานะใต้คลิปนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ